เลยถ้าน้ำมาช่วงน้ำไม่ไหลเลย
นี่คือทางไปถ้ำนาคาแม่นบ่แล้วก็ไปตาดวิมานทิพย์พร้อมเนาะ
ถ้ำนาคา ตาดวิมานทิพย์
ทางเดียวกันทุกคน
ถ้าเป็นช่วง ฤดูฝน
อืม
แห้งๆฤดูฝนนี่แบบมาเลย
อืม
ปีนขึ้นไป adventure ขนาด
ช่วงนี้เขาบ่เปิดเนาะ
บ่มีเปิดแต่บ่มีน้ำ
น้ำตก อ๋อเปิดแต่บ่มีน้ำเนาะ
น้ำน้อย
น้ำน้อยมันบ่งามทุกคน มันก็งามอยู่แต่ว่างามบ่หลาย ยามมีน้ำก็จะงามเลย ไปเบิ่งกัน เราจะบ่ได้ขึ้นทุกคนไปเบิ่งทางสิเนาะ ทางขึ้นถ้ำนาคา ทางนั้นซ้ายมือก็จะเป็นองค์พญานาคคน
โอ้เจริญหลายก็เก่าเลย
อืม
เอาระบบคอมมาใส่ตัวนี้
อืม
นี่
อ๋อเนาะลืมเบิ่งเนาะ
ประติมากรรมคอมด้วยนี่
อ๋อ
ไปเบาเขีย
คล้ายๆคล้ายๆเสานางเลียงบ่แม่น
เนาะ
แบบ
เป็นเสาพญานาค
คือแม่เบียร์เนี่ย <laughs> ไปมา
แบบคอมเขาเจ้าสิเฮ็ดแนวนี้
เสาพญานาค
อ๋อบอกแบบของเขาจะเช็ดแบบนี้
คอมที่เฮ็ดเป็น
เข้าไปย่างเบิ่งก็ได้ทางขึ้นนะเขาแต่บ่ได้ขึ้นนะ
ว้าวแล้ว
เข้าไปย่างเบิ่งข้างในซ้ายทางเข้าไป
พอแล้วทุกคนทางขึ้นเนาะ นี่ แต่รู้สึกว่าอันนี้ก็จะปิดไว้
นี่เขาปิด
ปิดไปเนาะ มื้อนี้
ขึ้นไม่ได้
อ๋อมื้อนี้ขึ้นมาได้ ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาทุกคน
ครับพาน้องเบิ่ง
นี่ครับหลังจากที่เข้าไปวัดธรรมชัยมงคลมาเป็นที่เรียบร้อยครับเข้ากลับมาถึง ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ภูลังกา
ไป
ไป
นำพาพี่น้องไปเลยน้องปัฒนา
เลย โอ้มื้อนี้ก็เจ้าปิดเนาะ ยังบ่ได้ขึ้นเนาะ
ห้ามเดินขึ้นเขาหลังเวลา
ทางขึ้น
บ่าย 2
อ๋อ
ย้อนอย่างโอ้เรามาดูตรงนี้ก็ได้เอาไกด์
นี่
ให้บริการมาเป็นไกด์แนะนำหน่อย
เนาะ
โอ
อ๋อ้ มีตั้งเก๋าคนอ่ะ
มีเก้าหัว
อ๋อให้
เอา
นะ
บริการ
หัวแรกบริการ
เด้หัวแรกหัวที่หนึ่งนี่
คืองูเลย
ขึ้นไปจะไปเจอหัวนี่ก่อนบ่
ปักลง หัวหนึ่ง
หัวหนึ่ง
เป็นเกล็ดลงมาหัวสอง
มีตาพร้อมอ่ะ
หัวสองคล้ายๆเป็นโครงกระดูก
จมูกตัวน่ะ
เนาะมีหลังมีตา
หัวสาม
อ๋อหัวสาม
หุ่นนี่
ตอนนี้
เป็นตั้ง โอ้อันนี้คือเกล็ดครับกัน
เห็นบอส ถ้ามีมอสปกคลุมนี่
นี่เด้เนาะ
เป็นหัวสีเขียว
นี่คือภาพนะครับ ที่เป็นลักษณะของพญานาค นี่บอกหัวที่หกหัวนาคีป่ะ
หัวที่หก
แต่ว่าเหมือนสุดคือหัวที่เก้ามีหงอนพร้อม
อันใดวะที่เป็นอันใหญ่ๆที่ดังๆอ่ะที่อยู่กับพื้นอ่ะหัวใด
อ๋ออยู่นี่บุ หัว
ที่แบบคนที่อยู่กับพื้นเลยนะ อันนี้มันตั้งเนาะ
อืม
ตั้ง
อืม คือเนาะ
นี่หูอยู่กับพื้นบอก
จินตนาการแบบอันเลย
เขาไม่ได้เอาลงมะ
ที่ ไม่ได้เอาลงเนาะที่วางอยู่กับพื้นหนนา
มีอยู่
ทางเข้าเมืองบางบดอัน อ๋อบ่ได้เข้าก็มาเบิ่งฮู้บ่ทุกคน มาเบิ่งแต่ละเสียนแต่ละหัวเนาะ
เอา
สี่ไปช้างมา
พี่น้องครับหลายๆคนคือสิเคยได้มาแล้วเนาะ หลายๆคนที่ยังบ่ได้มาครับเฮาก็ถือว่าเอา คลิปนี้ครับเป็นความรู้ให้พี่น้องเฮาได้ เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ
ไม่ได้เปิด
เฮาก็บ่ได้ขึ้นไปแต่เฮาก็เอาอุทยานแห่งชาติภูลังกาอย่าว่าด้านบนเป็นแนวนี้เท่าไปนี่ มีน้ำตกแนวนี้หวะ
น้ำตกความบอก
เดี๋ยวว่าเพิ่นแต่งภาพ
อาจจะเป็นแบบรวมของน้ำตก
รวม
อยู่ในจังหวัดในอำเภอ
อันนี้จะเป็นทางตาดวิมานทิพย์นะอันนี้จะเป็นกินนารีขวามือคือร่วม
งาม
มาเฮามาเบิ่งแผนผังในการท่องเที่ยวครับ ถ้ำนาคาเฮาต้องย่างอีก1 กิโลกับ500 เมตรป๊าดย่างขึ้นภูเขานั่นเนี่ย อันนี้นะก็เจดีย์หลวงปู่วัง 2,000 เมตรป๊าด2
2,100
กิโล
โอ้
เจดีย์หลวงปู่เสา 2,500 เมตร ถ้ำปู่วัง เสียนนาคาที่หนึ่งป๊าด2 กิโลนะยังไปพ่อเสียนแรกนะ
2 กิโลจึงได้พอ
โอ้
เพื่อฮอตเสียนที่เกา
<laughs> โอเคเลยสมจังหวะเพิ่นก็บ่ได้เปิดพอดีแม่นเปิดก็บ่ขึ้น <laughs> เมื่อย
นี่เขาเปิดเนาะ
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งทั้งเทิง
สิ้นสุดแล้วตัวนี้
ยินดีต้อนรับบอก
หาด น้ำตกเจ็ดสีวัดภูทอกเส้นนี้แหละ
เสร็จนี้เลย
เส้นนี้แหละแต่เราจะไป
สบายดี
หาดคำสมบูรณ์ทะเลน้ำจืด ขนาดใหญ่ใน แถบนี้เลยนะมีหาดทรายมีบานาน่าโบ๊ทมีเจ็ตสกี มีกุ้งเต้น
ก็จะเฮ็ดคือทะเลเลยเนาะ
นี่คือทะเลเลยเป็นยังไงไปเบิ่งกัน
มีทุกอย่างเลย เนาะปะ
ไป
สวัสดีครับ
สบายดี
ตอนนี้ครับเราได้อยู่ที่หาดคำสมบูรณ์นะครับอยู่ที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้เรากับพาสาวลาวเฮามาเที่ยวนะครับ บึงโขงหลงเนาะวันนี้เราสิหากินข้าวซะก่อน
แม่ เข้าก่อนทุกคน
เดี๋ยวสิให้สาวลาวเพิ่นเลือกเลย อยากกินอะหยังเลือกเลย
อ๋อเลือกเลยเนาะมา กินอย่างดีเนาะนี่
เมนูแรกให้สาวลาวเขียนภาษาไทยเบิ่งเอา
โอเคเขียนภาษาไทยทุกคน
กุ้งเต้นมีหรอ กุ้งเต้นเขียนอะไรนี่เขียนนี่
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
อ๋อ
นะภาษาไทย
ลืมเมืองนี้ <laughs> ขอแบบนี้เด้อ
ต้องเขียนภาษาไทยเด้อ
โอ้ เขียนเบี้ยงไส้ปะ
เขียนซ้ายนี่
ยามเขียนหนังสือเขียนเอียงนั่นนี่ปะเอาดิเอาดิ
เขียนแบบนี้
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
กุ้งกอไก่ เขียนภาษาไทยเนาะโอเค กุ้ง
เอาเขียนหนังสือนั่นนี่เนาะงองู
กุ้ง
เต้น
เต้น
สาวลาวเขียนภาษาไทยพี่น้องเอาเบิ่ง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 ผลงานกัน
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
ภาษาไทยได้คำนี้
กินเมี่ยงปลาปะ
เมี่ยงปลา
อยากปะ
ลองมาเนาะ นี่ปลางามแท้
ภาษาไทย กับภาษาลาวปนกัน เมี่ยงปลาเผามา
ช่วงนี้ก็ได้มีทั้งป่าทั้งยังมีป่ามีอย่างไรเนี่ย
โอเคเนาะ
มีป่ามีอย่างละ
โอเค อ่ะทวนเมนูอ่านดิ
มีกุ้งเต้นนี่เมี่ยงปลาเผาตำถั่ว ข้าวเหนียวสอง
น้ำมะตูม
น้ำมะตูม
สองน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
หนึ่ง
หนึ่งเนาะหนึ่งใหญ่เนาะ
หนึ่ง
เอาน้ำเปล่าขวดใหญ่น้ำหนึ่งนะ
โอเค
มา เฮารอสักพักหนึ่งเฮาจะมาเบิ่งเมนูของเฮาชิมอาหารกันเนาะ
แม่ทุกคน
มันเต้นอยู่
ว้าว
กุ้งเต้นยังเต้นอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ทีเด็ดเนาะ
ใส่มาดิ
อ่ะเบิ่ง
เอ้า
อุ้ยอุ้ย
เต้นแท้
ยิ้วเข้าปากเลย
มายังปรารถนา
เบิ่ง
แต่กี้น่ะยังบ่คักเด้กุ้งเต้นน่ะ มีตั้งแต่แก้วกุ้งเนาะ เวลาคนอีสานบ้านเฮาน่ะ เวลาเพิ่นกินตำบักหุ่งเนาะไอ้แขกเนาะ โอ้เพิ่นสิเอากุ้งเอาปลาซิวโหยเลยโหยกินกลับเลย อันนี้คือไฮไลท์
เอาจักตอนดู
เอาน้องปาดก่อนเลย
กัดหางมันให้ซื้อ
สดได้ไหม
เอ้ย ลองเบิ้ง
เฮ้ยมา
สดได้บ่ได้นะสิสดให้เบิ่งก่อนเลย
เอาเอ
สดให้เบิ่งก่อน
โอ้เต็มเต็มเต็มซ้อนไหนเห็นว่ากันเลย
ให้สด
อ้าวโอ้ไม่เคยกินนะทุกคน
บ่เป็นหยัง
โอ้สองตัว
โอ้สองตัว มา
รอด
เฮียแล้ว ค่ามันเบิ่งดิเท่าไหร่นี่
แซ่บเด้อ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเขาเบิ่ง คือบอก
กุ้งเต้น100
100เดียว โอเค
ทุกคน กลืนเลยแซ่บเลย หอมเนาะมีอ่ะ ข้าวคั่วหอมข้าวคั่ว ผักกับพร้อม
ไหนแมงวันน่ะนะ
ให้บริการเขาชิมมันนะ
เนาะ
นะโอ้
บริการเขา
เอากองน้ำมันอยู่อ่ะเอา มีผู้ใดกินแล้วกลัวแหละ
อะไรก่อนนะ
เอาขออนุญาตนะครับเด้อนี่คือกุ้งเต้นเป็นเมนูที่ถือได้ว่าเป็น signature ของหาดคำสมบูรณ์ เดี๋ยวทางมาที่ข้ามหาดคำสมบูรณ์นะครับ สิ่งที่จะสั่งเป็นอันดับแรกของพวกเฮาคือกุ้งเต้น หาดคำสมบูรณ์มีหยังมีกุ้งเต้น
พัน
โอเคฮะเดี๋ยวจังใด พักคุณเลิศมาพักคุณเลิศต้องเข้าแล้วฮะพักคุณเลิศมา
จะคำจากใดเนาะสู
หนึ่งสองสาม แต่ตบตบแต่ตบตบ ตบตบอยู่เดี๋ยว แต่ตบตบเลยอ่ะ แบบ กุ้งเต้นอยู่นี่นะบ่ผิดหวัง
โอเค
มาจังซี่ก็อยากมีผู้สาวมานำเด้ติดต่อสาวลาวให้จะคนได้เป็นหยัง
โอ้
เดี๋ยว
น้องปรารถนาเอ้าอีหลีอีหลีบ่อีหลีนั่นน่ะมีว่ะ
มีอยู่
อยากได้สาวลาวแล้วตอนนี้เป็นบ่าวโสดเนาะเฮ็ดจังไดได้เนาะ
เดี๋ยวติดต่อให้เนาะมา
เขาบ่ฮักแล้วก็บ่ฮักเนาะ
<laughs>
เขาบ่ฮักแล้วก็หาเอาไหมจ้ะ
เออ
แม่นบ่
ปลาเผามากินกันทุกคน
เด่นสาวไทยแล้วกัน หาสาวลาวให้เนี่ย
โอเค
มาถ้าได้เป็นเคยเล่าโน3โน4คือคันเพิ่น เนาะ เคยเล่าใหญ่ก็มีแล้วเด้ ว่าน่ะมีความสุขเนาะกินข้าวกับผู้สาวนี่
เพลงม้วน
เพลงม้วน <laughs> ปลาเผาเนาะโอ้เป็นแซ่บแค่ไหนเมียปลา
เอานะนี่อยู่ใกล้นครพนมกับติดต่อสาวนครพนมให้ก็ได้ตัว ได้วะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาสาวนครพนมได้วะ ได้บ่
<laughs>
เสียงเพลงในจากหน่อยกะบอกดังๆให้มันตัดเสียงเพลงนะหนีลิขสิทธิ์ก่อน
เมี่ยงปลาเผาเนาะ นี่ป้ามามามา
โอเคเลยพี่น้องครับนี่กับบรรยากาศที่เข้ามาถึงแล้วก็ พาน้องปรารถนากินข้าวแล้วอ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนเดี๋ยวจังหน่อยเฮาจังเลาะชมเมืองบรรยากาศในหาดคำสมบูรณ์เนาะเดี๋ยวไปพูนภูลังกา นะครับภูลังกาเดี๋ยวจังให้ผู้ให้ดำเพิ่นเว้าข้อมูลให้ฟังจักเล็กหน่อยเดี๋ยวหลังจากนี้เฮาจังเลาะชมเนาะ
ว้าวบรรยากาศดีดีทุกคน อยู่ที่หาดคำสมบูรณ์เนาะ บึงโขงหลงนี่เองทุกคน นี่สถานที่แห่งนี้เนาะ เป็นหาดเป็นทราย เดี๋ยวอันนี้จะเป็นชิงซาเนาะโอ้ บ่ฮักบ่เนาะคันนั่งนี่เนาะ นี่ มัดใส่กระโตต้นหมักว่าเลยทุกคน <laughs> ต้นหมักว่าเนาะนี่ อันนี้จะเป็นชิงซาเดี๋ยวเราจะมานั่งลิ้นมั้งเนาะอึ๊บ อู้ ว้าวบรรยากาศดีทุกคน ว้าว ไม่อย่างเลาะลิ้นกันนะทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วกันเลยแซ่บหลายจ้า มันนี่ก็มาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์ จะเป็นแม่น้ำโอ้ บนทุกคนเห็นวิวมากเลยเนาะคุณนะ ทางพุ่นก็จะเป็นวิวภูลังกาทุกคน ถ้ำนาคานั่นเองเนาะนี่ ว้าว รู้สึกว่านักท่องเที่ยวบ่หลายเนาะ เขาก็มาวันราชการเนี่ยทุกคน เขาก็วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เขาก็มาลิ้นมาเที่ยวทุกคนอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ มาลิ้นจังหน่อยจังใดก่อนทุกคนนี่ ส่วนทางพุ้นเนาะ ไอสองคนกับพาเดี๋ยวนั่งลิ้นทางพุ้นทุกคนถ่ายรูปถ่ายห้อยเนาะนี่ อันนี้ก็จะบ่แม่นอันแม่น้ำของไหลมาทุกคนเลย เพราะว่าเขาคิดว่านะ บึงกาฬเนาะจังหวัดบึงกาฬก็น่าจะห่าง จากแม่น้ำของหลายอยู่เนาะแม่น้ำแห่งนี้ทุกคนแม่น้ำแห่งนี้เราบ่ได้เว้าถึง จังหวัดเนาะจังหวัดใกล้ๆน่าจะใกล้ๆกันนะทุกคนกับน้ำของเนาะกับจังหวัดบึงกาฬกับตรงข้ามกับปากซันทุกคน เราคิดว่าแม่น้ำบ่อนนี้น่าจะ บ่มีแม่น้ำของไหลเข้ามาทุกคนเนาะน่าจะเป็นแบบอ่างน้ำ แบบธรรมชาติเนาะเป็นบึงเป็นหยังทุกคน นี่ ก็บึงโขงหลงอะทุกคนสไตล์แบบนั้นแหละนี่ แม่น้ำก็คือใหญ่แฮงเนาะ น้ำก็ลงแล้วทุกคนนี่ รู้สึกว่าน้ำน่าจะลงเนาะ ว้าว บ่อนนี้บ่เนาะที่มันมี ข่าวทุกคนสมัยตะกี้นะทุกคน ที่เขาเจ้าเห็นว่า พญานาคเนาะลอยแบบเป็นลำเป็นหยังทุกคนอยู่แม่น้ำแห่งนี้เนาะ นี่ น่าจะมีเรื่องราวเนาะแม่น้ำใหญ่ขนาดนี้ บ่มีก็น่าจะบ่แม่นทุกคนน่าจะมีเรื่องราวนี่แหละ มานั่งลิ้นก่อนทุกคน มาลิ้นมาเที่ยวได้เนาะ นี่อยู่ที่หาดทรายเนาะ <coughs> จังหวัดบึงกาฬทุกคนเนาะ ก็ร้านของอยู่ของกินร้านนั่งลอกนั่งลิ้นก็คือหลายแฮงทุกคนเนาะเลือกได้เลยเนาะนี่ ก็คือเราก็มานั่งอยู่ที่ร้าน ดวงตานั่นเองทุกคน มากินข้าวอยู่ร้านนี้แหละ ว้าวนั่งลิ้นจักหน่อยเดี๋ยวเราก็เลาะย่างลิ้นแถวหาดทรายนี่ทุกคน ว้าว งามแฮงทุกคนวิวทางคุณวิวภูลังกา ว้าว
โอเคครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วครับเดี๋ยวบอยสิพาน้องปรารถนาครับเลาะชมเบิง บรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับเนาะ
บรรยากาศ
นี่ครับน้องปาดครับอย่างที่บริการของเขาว่า นี่คือบึงโขงหลงนะครับ
บึงโขงหลง
คลิปที่แล้วเข้าไป อะไรภูลังกาแต่ว่าข้อมูลไอ้บ่แน่นคือบริการเนี่ยบริการเว้าให้ได้บ่
ภูลังกา
หึ
เนาะ
ในตำนานที่เพิ่นว่าอีหยังก็ยกภูลังกาออกจากตรงนี้แล้วก็ไปตั้งอีหยังก็เฮ้อ
อีกบ่อนหนึ่งบัดนี้นะเนาะ
หึ
ในตำนานน่ะ
บ่ โอ้ก็บ่แน่นคือกันเด้
ให้บริการเว้าให้ฟังอ่ะ
หึ
เพิ่นว่าจังไดในตำนาน ที่ผ่านมา
ตำนานบ่โอ้มันก็มีหลายตำนานเนาะ
ครับ เอาตำนานที่บริการโลข้อมูล
ที่
กะเหตุผลที่เป็นบึงซี่กับเมืองแต่ก่อนบึงแถวนี้ก็เป็นนี่บึงแถวนี้ก็เป็นเมืองเก่าเมืองแก่อันนี้ตามเรื่องเล่าในตำนานนะ
ครับ ครับ
เป็นเมืองอย่างก็คือเอก
เอก พันต
เมืองอย่างก็
นครอะไรนี่แหละ
นคร
แม่นเนาะ
ครับ
อย่างก็ลืมเมื่อกี้
ครับลืม โอเคเอาว่าเป็นยัง
<laughs> อย่าว่ากันนะทุกคนเนาะอืม
นครเป็นเมืองเก่าเมืองแก่อยู่นี่มีราชาปกครอง
ครับ
อืม
เป็น องค์อือลือเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่นี่
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้ก็ เกี่ยวกับเรื่องของ ผิดใจกับพญานาคแหละ
ครับผม
ก็เลย
ถล่มเมือง
เมืองล่ม
เมืองล่มสลาย
เมืองล่มสลาย
ล่มสลาย ก็เลย ยกภูลังกา
ฮะ
ไปตั้งญี่ปุ่นนั่นบ่
แม่นบ่ จากแล้วเฮากับพวกฮู้
<laughs> โอ้
ข้อมูลกันไว้
บ่ฮู้ข้อมูลครับพี่น้องครับจากที่อันนี้ข้อมูลของบ่าวเอที่ได้ยินมานะครับเนาะเพิ่นว่า พื้นที่ของบึงโขงหลงแห่งนี้ครับ ท่อกันกับพื้นที่ของภูลังกาเลย ในที่ฟังมาเนาะพี่น้องมีข้อมูลอีกอย่างก็เพิ่มเติมนะครับ เพิ่นว่ายกที่ดินอยู่ตรงเนี้ย ยกขึ้นไปตั้งตรงนั้นนี่อย่างที่เราเห็นเนาะ
ย้ายไปเมืองอื่นเนาะ
นั่นก็คือเป็นภูลังกาปัจจุบันนี้ถ้าหากเอาภูลังกาลงมาตรงนี้ปุ๊บ จะกลายเป็นแผ่นดินเพียงเลยเพิ่นว่านั่น
อืม
เนาะ โอเคเป็นจังไดน้องปรารถนาหลังจากที่อันนี้ทะเลอีสานทะเลหนองคายทะเลบึงกาฬ เป็นไงได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว คักบ่
ค่ะได้เห็นวิวภูผาแม่น
น้องปรารถนากะตัวพี่น้องตัว อันนี้ตัวพี่น้อง
เขาอยู่จังหวัด <laughs> ระยอง
น้องปรารถนาก็เอา โต๊ะมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เฮ็ดมุมแคบๆแล้วก็ แต่งรูปงามๆกับตัวว่าอยู่ระยองก็ได้ติ
อืม
กับตัวว่านี่คือทะเลหาดจอมเทียนหาด อะไรนะ เกาะล้านเกาะอะไรก็ได้
<laughs> หยอกทุกคนโอ้
โอเคครับเว้าหยอกเว้าหยอกครับพี่น้องครับกาขอบคุณน้องปรารถนาที่
โดย
ได้มาเยี่ยมยามประเทศไทยบ้านอ้ายหรือว่าบ้านท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ประเทศไทยกายินดีต้อนรับ เป็นจังไดครับพี่น้องเป็นจังไดน้องปรารถนาในความรู้สึกทางพี่น้องไทยเฮาเนี่ยเจ้าหน้าที่หรือว่าต่างๆเพิ่นดูแลเฮาดีบ่
ถือว่าดีเลยแม่นละเอียด
ละเอียดเนาะ
แม่นน่าฮักเลยเจ้าหน้าที่ทุกคน
น่าฮักเลย บ่แม่นเพิ่นมีคอมเมนต์หนึ่งในช่องอ้ายเอกเขาจะว่าโอ้บ่แม่นเจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นรุมจีบสาวลาวเบิดแล้วบ่ซั่นว่า
<laughs> บ่
โอเคโอเคเนาะเอาเป็นว่าพาน้องปรารถนามากินข้าวแล้วก็มาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศเหล่านี้นะครับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้องครับสิให้น้องปรารถนากับปิดคลิปกับพี่น้องดีกว่าเนาะเฮ็ดสิย่างบ่
<laughs> ดินะปิดคลิปเลยบ่
ไม่ปิดคลิปเลยเนาะ
โอเค อ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนมีโอกาสได้มาทะเลสาบ ของอีสานทุกคน
ทะเลน้ำจืด
ทะเลน้ำจืดเลยนี่
ครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดทั้งสองช่อง แล้วคลิปนี้ยินดี
ว้ายบักอันนี้
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากติดตามช่องที่งานบ้านนาแล้วก็สาวคำมวลเมืองลาวแล้วก็ผู้ไทยดังเอสเวนเจอร์ด้วยกันเด้
โอ้
ผู้ใดดำ
เอา
อ
อย่าเฝ้ากดอย่าเฝ้ากด
ฮะ
จะพากดนะ
โอเคขอบคุณบริการ
เนี่ย
เข้าใจ
ของน้องปรารถนาด้วยขับรถให้ขี่ด้วยแล้วก็เป็นตากล้องให้ด้วยเปียก
ตากล้อง เปียกพร้อม
โอเคไม่
ด้วย
นะ
เป็นไรครับยินดีรับใช้ยินดีรับใช้ทีมงานบ้านนา
<laughs> โอเคครับไอ้ไส้น่ารักเสมอครับ
กับสาวขมวนนะฮะ
ขับรถให้น้องไส้พาเลาะ
ยินดี ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะไปอีกก็ได้
โอเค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 
ลงน้ำเลย
อีกก็ได้
<laughs> ลอยน้ำโซด้วยค่ะไม่ฟังนั่นโซได้ไหมยัง
โอ้ โอ้เรียบร้อยเลยแหละ
โอเคครับโอเคขอบคุณพี่ชายไป
ไป
พี่ชายกับพาจะมึงบ๊ายบา
ไปกันแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ย <laughs>
เจ้าสิเขาเฮียนกันเหรอ